ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมได้ทดลองนะครับ คุมทีมทางด้านเชลซีนะครับ ดูซิว่าผลงานเป็นไงบ้าง แล้วก็แผนการเล่นเบื้องต้นเป็นไงบ้างนะครับ และเหมือนเดิมนะฮะก่อนเราคลิปนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักเหมือนเดิมครับ ทั้งเพจ Facebook เกมนะ ที่คอยลงเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงช่องทางทาง YouTube นะครับ CKJ Channel นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือผลงานล่าสุดนะครับ ชนะคริสตัลพาเลซเจ็ดศูนย์แต่ว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้นะครับ ผมก็เล่นไปหลายแผนเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับเบื้องต้น ต้องบอกว่าอันนี้ผมเล่นโดยใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ ไม่ได้เล่นเครื่องเดิมนะ แล้วก็อัดภาพที่หลังเดี๋ยวจะไปใส่อีกเครื่องหนึ่งเพื่อจะตัดต่อคลิปนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดเสียงตรงนี้สักครู่นะครับ โอเค ก็ ผมใช้แผนอันนี้อยู่นะครับ ล่าสุดเลย นี่นะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะผมเล่นหลังสามด้วยแหละนะฮะ แต่ตอนนี้ล่าสุดใช้แผนแบบนี้นะครับ ซึ่งช่วงแรกที่ผมใช้หลังสามจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีกองหลัง สามคนนะครับยกตัวอย่างให้ดูเนาะ แล้วก็กองกลางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเริ่มที่ผมคุมเลยนะครับ ก็ได้ลองใช้แผนเป็นหลังสามนะครับ มี ดี เอ็ม ซี หนึ่งคน แล้วก็ เอ เอ็ม ซี สามคนนะครับ เอ เอ็ม ซี สอง แล้วก็กองหน้าหนึ่งคนนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวทางด้านที่ผมใช้เป็นกองหน้าตัวแจ็คสันนะครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ นี่ผมดึงกลับมานะ จากตัวที่เราปล่อยยืมไปนะครับ ตัวที่ผมดึงกลับมาจะเป็นทางด้าน ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ซานโตสนะครับที่เป็น ดี เอ็ม ซี นะครับ ดึงกลับมาโดยที่ไม่ได้ซื้อใครเลยนะครับ แล้วก็แผน ที่ผมใช้นะก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ อุ่นเครื่องถือว่าผลงานดีเลยนะครับ อุ่นเครื่องใช้ได้เลยนะครับ นี่ เริ่มต้นมาก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะแล้วก็สไตล์การเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเป้าก่อนนะครับ playmaker ตัวรุกสองตัวนะครับ กองกลาง box to box playmaker box to box แล้วก็กองกลางชิงบอลได้กองหลังจะเป็นกองหลังตัวชนนะครับ แล้วก็กองหลังคนนึงจะเป็นกองหลังที่แบบว่าช่วยเปิดเกมรุกนะครับ ซึ่งตำแหน่งพวกนี้บางครั้งผมจะไม่ได้ปรับนะสไตล์การเล่นนักเตะ ผมจะปรับเฉพาะแผนการเล่นการยืนตำแหน่งนักเตะนะครับ แล้วก็ General Attack Defense นะครับ ส่วนตรงเนี้ยผมจะไม่ได้ปรับอะไรเท่าไหร่ ก็คือดูผลงานในสนามเป็นหลัก ถ้าเกิดมันไม่ดีตรงจุดไหนค่อยไปปรับอีกที แต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ปรับเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ กว้างตั้งรับช้านะมีวินัยนะครับ แล้วก็การบุกจะเป็นบอลสั้นปีกทั้งสองข้างเน้นในกรอบนะครับ Defense ก็จะแบบนี้นะครับ ซึ่ง General นะครับ ทั่วไปการบุกกองหลังเนี่ย ผมจะใช้แผนแบบเดียวกันจนถึงณปัจจุบันเลยนะ จะเปลี่ยนแค่บางครั้งนะครับ แล้วก็สไตล์เล่นก็จะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ ก็แจ้งให้ทราบก่อนนะก่อนที่จะดูความเป็นมาเป็นไปก่อนจะถึงณจุดปัจจุบันนะครับ ก็ผลงานอาจจะไม่ได้แบบว่า ดีมากสักเท่าไหร่แต่ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ดูผลงานปัจจุบันกัน ก็สำหรับแผนปัจจุบันจะเป็นทางด้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้แผนเดิมก่อนนะผมเซฟไปอยู่นะอ่าโหลดก่อนนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือหลังสี่นะครับ เอาคูริยากลับมาเล่นแบ็กซ้ายนะ แล้วก็เดลซาซี่เป็นแบ็กขวานะ ตัวรับนะครับสองคนเป็นซิลวากับชาโลบานะจริงๆผมไม่ทางด้านลิเจมนะครับ แต่ว่าลิเจมผมขายไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านเฟอร์นันเดสกับซาเซโดนะครับนี่ สองคนนี้เล่นกันสลับกันได้นะฮะแล้วก็ เอ็ม ซี สามคนครับมาปัจจุบันนะจะเป็นเอ็นคูคู่ซีแยกมูดิกแล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ ซึ่งหน้าเป้าผมดึงลูกากูกลับมาด้วยนะ แต่ว่า ฟอร์มก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับกว่าจะเล่นหน้าเป้าแต่ว่าฟอร์มไม่ดีก็เลย drop ไปก่อนนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็ดึงกลับมาจากตอนปล่อยยืมนะครับ แล้วก็ซีแยกก็ดึงปล่อยดึงกลับมาจากการปล่อยยืมเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไม่ได้ซื้อใครเลยนะ ส่วน พวกตัวสำรองก็จะเป็นสำหรับนี้นะก็ทีมเคมีผมนะจะใช้ทำการ boost อ่านักเตะให้มันเต็มตั้งแต่เริ่มเลยนะให้เป็นครบร้อยนะสูงสุดเคมีทันแรกก็คือหนึ่งร้อยก็คือผมเอานักเตะที่เคมีหนึ่งร้อยลงในสนามพร้อมกันแล้วก็ปรับแผนการเล่นนะครับ นี่ แล้วก็เนี่ยครับทั่วไปก็ใช้แบบเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเหมือนเดิมกับตอนที่เริ่มต้นคุมเชลซีเลยแล้วก็บอลสั้นโจมตีปีกทั้งสองข้างนะครับ เน้นในกรอบทั้งสองอย่างเลยนะทั้งกองหน้าแล้วก็การเล่นริมเส้นนะครับกองหลังใช้แบบเดิมนะครับแบบนี้ทั่วไปปกติสูงไม่ใช้แล้วก็ปกตินะครับ ส่วนการแก้เกมนะครับ ที่ผมใช้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่า เป็นบอลผสมบ้างแล้วก็เปิดบอลเร็วนะครับหรือไม่ก็บางครั้งปัจจุบันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่า เอ่อเป็นบอลผ่านตรงกลางนะครับแล้วก็เปิดบอลเร็วนะครับประมาณนี้ใช้สองอย่างประมาณนี้เบื้องต้นนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่มันไม่ดีขึ้นก็ค่อยปรับอีกทีหนึ่งแต่ส่วนมากผมใช้แบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านสไตล์การเล่นของแผนของผมที่ชนะปัจจุบันนะครับก็จะเป็นบทบาทผู้เล่นแบบนี้เลยนะครับเชลซีก็จะเป็นฟูลแบ็กนะครับฝั่งซ้ายคูเรย่าแล้วก็ กองกลางตำแหน่งปีกขวาอ่าปีกขวาซ้ายขวานะครับกองหลังจะเป็นตัวชนนะครับ ไซเซโดจะเป็นกองกลางชิงบอลได้ส่วนทางด้านเฟอร์นันเดสจะเป็นกองกลาง box to box นะครับ เอ็ม ซี สามคนจะเป็นสนับสนุนสองคนก็คือทางด้านเอ็นคูคู่กับซีแยกนะครับ เอ็ม ซี ที่อยู่ต่ำกว่ากองหน้าจะเป็น playmaker มหากาฬหรือกองกลางตัวรุกอะเนาะส่วนกองหน้าตัวเป้าอย่างเรเซอร์ลิงก็จะเป็นสไตล์การส่งบอลทั่วไปนะอันนี้ผมจะปรับเฉพาะ ตำแหน่งการยืนอย่างนี้นะครับ ส่วนบทบาทผู้เล่นเนี่ยผมจะไม่ได้ไปยุ่งเลยนะฮะคือดูผลงานเป็นหลักก่อนนะครับว่าผลงานแต่ละคนเป็นยังไงบ้างก็ผลงานทีมเป็นไงฮะถ้าเกิดใครผลงานส่วนตัวไม่ดีผมอาจจะไปปรับตำแหน่งการยืนหรือว่าสไตล์การเล่นอีกทีนะครับจะประมาณนี้เนาะแจ้งให้ทราบก่อนส่วน ผลงานณปัจจุบันในลีกนะครับนี่นะฮะ อยู่อันดับที่สี่นะครับสามสิบนัดนะครับยังไม่จบฤดูกาลเหลืออีกประมาณแปดนัดนะครับชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้แปดนะครับ แบ่งเป็นความพ่ายแพ้นะครับในบ้านสี่นะครับแล้วก็นอกบ้านสี่ในบ้านชนะสามนะครับเสมอสามเอ้ยชนะแปดเสมอสามนะครับนอกบ้านชนะสองเสมอสองนะครับเอ้ยชนะเก้าเสมอสองนะขออภัย ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับอ่าฟอร์มในลีกล่าสุดก็นี่นะครับ มีแพ้บ้างนะครับแต่ก็เริ่มกลับมาได้นะครับ ดาวซัลโวตอนนี้ในลีกก็เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ก็เป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับลาฮิมสเตอร์ลิงนี่ ส่วนผลงานนะครับรายการอื่นๆนะฮะ ตามตารางการแข่งขันจะพาไปดูนะครับ ก็มีบางช่วงที่มีแพ้ต่อเนื่องที่ชนะ เจ็ดศูนย์ นะครับล่าสุดเลยนี่นะครับ เจ็ดศูนย์ ล่าสุดเลยนะครับแต่ละคนก็ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าบางครั้งที่ผมชนะเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ได้แบบว่ากองเกมเยอะบางครั้งก็อาจจะชนะด้วยการที่ว่ารูปเกมเป็นรองก็มีนะครับ หรือบางครั้งชนะด้วยการที่บอกว่าสู้ไม่ได้ก็มีเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยที่เราแพ้หรือว่าเสมอนะอาจจะมาจากทีมเราเองที่เล่นผิดพลาดบวกกับ ผู้รักษาประตูเราฟอร์มตกแล้วก็กองหน้าของเรายิงไม่คมนะครับบางทีมีโอกาสยิงเยอะมากๆแต่ก็แพ้แล้วก็ ทีนี้ผมแพ้บ่อยที่สุดแล้วก็ชนะยากจะเป็นวูฟแฮมตันนะอันนี้ เอฟ เอ ครับนี่ผมชนะจุดโทษเข้ามานะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมแพ้วูฟทั้งเจ้าทั้งเยือนเลยนะครับนี่ แมนซิตี้ผมยังเสมอได้นะแต่ว่าเสมอแบบหน้าแพ้ด้วยนะเพราะว่าผมโอกาสยิงน้อยกว่าเขานะครับแต่ว่าการครองบอลก็สูสีนะครับ นัดนี้ก็เป็นนัดที่ผู้รักษาประตูเราเล่นดีนะครับนี่ นี่จะประมาณนี้นะครับนัดที่ชนะแพ้มีให้มาดูให้หมดนะครับนี่ แพ้แมนซิตี้ก็ชนะแมนซิตี้ก็มีนะครับนี่รูปเกมนะครับ ก็คือมันยังพอแบบว่าสูสีแหละไม่ได้แบบแย่เหมือนที่เพื่อนๆหลายคนแบบว่าพี่ทำไมคุมเชลซีมันคุมยากจังขอแผนหน่อยผมก็เลยทำคลิปนี้ไว้ให้นะดูซิว่า อาจจะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับใครเป็นแฟนเชลซีก็ลองใช้แผนการเล่นแบบผมดูแล้วดูว่าประสิทธิภาพจะเป็นไงแต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้ซื้อใครเข้ามาในทีมเลยนะเป็นการดึงนักเตะยืมกลับมาซะมากกว่าแล้วก็ขายนักเตะออกเพราะว่าเชลซีจะเป็นทีมหนึ่งครับที่เริ่มต้นเกมแล้วจะมีเงินติดลบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับ นี่ก็แพ้ลิเวอร์พูลไปแต่ก็แพ้แบบสูสีนะไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แพ้วูฟเลย แล้วเจอตัวอีดิทตัวนี้ประจำเลย ไอ้ตัวนี้มันยิงผมตลอดนะครับไม่ว่าจะเจอนัดเหย้านัดเยือนยิงตลอดเลยนะตัวนี้นะฮะเพิ่งชนะนัดเดียวเองนะเป็นจุดโทษเอฟเอคัพนะครับวูฟแฮมตัน นี่นะฮะ ลีกคัพก็แพ้ไปนะครับแต่ว่าสกอร์รวมนี่เราชนะนะครับเข้าชิงนะครับทางด้านแมนซิตี้นะฮะ นี่มาชนะผลรวมนี่นะครับ ได้เข้าชิงนะครับกับทางด้านแมนยูนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะผลงานก็จะประมาณนี้นะครับมีแดงมีเขียวนะครับก็คือไม่ใช่ว่าจะมีทางด้าน เขียวอย่างเดียวก็มีแดงด้วยบางนัดก็สู้ไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมรับนี่แพ้อาร์เซนอลไป สามศูนย์ นะครับคายฮาเวิร์ดกดสามประตูเลยนะฮะ นี่ก็ชนะนิวคาสเซิลชนะแมนยู สามสอง นะครับบางครั้งก็โอ้โหโดนตีเสมอ มายิงประตูชัยช่วงท้ายเกมอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ดูครับโอกาสยิงสามสิบเอ็ดครั้งตรงกรอบสิบสองนะครับ แต่ผู้สามตัวเรานี่ก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะนี่ก็ส่วนหนึ่งบางครั้งก็เล่นแผนหลังสามก็มีนะเก่าๆนะครับ แต่ปัจจุบันเล่นหลังสี่แล้วนะครับนี่ผลงานจะประมาณนี้เลยนี่ครับ เสมอเวนฟอร์ดแพ้ไบรตันด้วยนะครับ แพ้ไบรตันเสมอฟอเรสต์ เสมอวิลล่านะครับ แพ้แมนซิตี้นะครับชนะเชฟยู นี่นะครับผลงานจะประมาณนี้นะฮะ นี่วูฟแฮมตันนี่ผม <laughs> เป็นไม้เบื่อไม้เมากับผมแล้วนะเล่นไงก็ไม่ชนะนะครับในลีกไปชนะถ้วยเอฟเอคัพนะครับจุดโทษนี่จะประมาณนี้นะครับทีมผลล่าสุดเลยผลงานนี่ครับเปิดหัวฤดูกาลแรกนี่แพ้แมนยูไปก่อนเลยนะ แต่ก็มาชนะในลีกได้ครับก็ชนะอาร์เซนอลไปนะครับ เราชนะเขาแล้วเขาก็มาชนะเรา สามศูนย์ เหมือนกันนะครับนี่สูสีนะช่วงแรกๆตอนนั้นเล่นหลังสามอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเล่นหลังสี่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่นี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้การคาดการณ์นะครับผมมีเงินบวกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดล้านแต่ว่าจบฤดูกาลก็เก้าสิบเอ็ดล้านนะเงินที่ผมได้มาเยอะก็มาจากการที่ผมทำการขายนักเตะออกนะเพราะว่าเชลซีเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีเงินติดลบอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านอ่ะเนาะเยอะมากเลยนะผมก็ได้ทำการ ขายนักเตะออกนักเตะที่ผมซื้อเข้ามาไม่มีเลยนะครับย้ายออกจะเป็นพวกนี้นะนี่นะครับ สูงสุดก็จะเป็นทางด้านลิสเจมนะขายกับแอตมาดริดไปแปดสิบสามอ่ะแปดสิบห้าล้านนะครับลองมาจะเป็นอ่า ทางด้านอ่าชิดเวลนะครับ สองคนนี้นะได้เยอะสุดนะครับแปดสิบห้า สิบเจ็ดล้านที่เหลือก็จะเป็นสิบล้านแปดล้านพวกนี้นะก็เงินพวกนี้ มาบำรุงรักษาทีมนะครับนักเตะที่ยืมก็ยังไม่มีนะ นี่ครับก็ปล่อย ดึงนักเตะกลับมานะครับมีลูกากูนะดึงกลับมาฮาคิมซิแยกก็ดึงกลับมานะครับ แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นทางด้าน ก็ผมจะหานักเตะนะพวกนี้เอากลับมานี่กลับมาเหมือนกันเพราะว่านักเตะที่ผมเล่นเชลซีเนี่ยผมก็จะดูว่าเอ้ยเราต้องการเล่นแผน แบบไหนนะครับพอเรารู้ว่าเราต้องการเล่นแผนแบบไหนแล้วเราก็ไปหานักเตะสไตล์แบบนั้นมาอยู่ในทีมเราให้ได้นะโดยที่ถ้าเป็นของผมเนี่ยเชลซีตอนนี้ผมจะไม่ซื้อใครก็คือจะดึงนักเตะ ที่เราปล่อยยืมไปแล้วกลับมาภายในสโมสรมันอาจจะโดน เรื่องการหักลบเงินนะเพราะว่าเราผิดสัญญาในการยืมมันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อนักเตะอาจจะเสียแพงมากกว่านั้นนะครับผมก็เลยดึงกลับมาบวกกับขายนักเตะออกไปด้วยนะครับทั้งเป็นการที่ประกาศขายด้วยแล้วก็ เป็นการที่ไม่ได้ประกาศขายแต่ผมจะขายในช่วงที่บอกว่าตลาดปิดไปแล้วนะให้นักเตะคนนั้นอยู่กับเราไปก่อนพอตลาดเปิดรอบสองถึงจะค่อยไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปขายเลยตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเนี่ยเราจะไม่มีนักเตะเก่งๆเล่นนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นคลิปครับผมก็ทำการบูสต์ เคมีนักเตะนะครับให้อยู่ประมาณสัก ร้อยเต็มที่เลยนะใครที่ร้อยก็อัพร้อยหมดนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมใช้นักเตะอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเคมีตรงเนี้ย มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่านักเตะเคมีร้อยทั้งทีมสิบเอ็ดคนแรกเนี่ยจะทำทีมชนะทุกนัดนะครับก็ขึ้นอยู่รูปแบบการเล่นด้วยนะบางคนก็ เก้าสิบสาม ก็ยังดีนะครับเดี๋ยวก็เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดก็ยังดีเดี๋ยวดูผลงานเป็นหลักด้วยนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังของทางด้านทีมผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับโดยเฉพาะผลงานส่วนตัวนักเตะนะครับแต่ละคนอย่างเช่นมิคาโลมูริกก็ลงสิบนัดนะครับสำรองสิบหกยิงไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดประตูสามแอสซิสต์นะครับ ลองมาก็จะเป็นทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงครับยี่สิบสามประตูสี่แอสซิสต์นะครับนี่แต่เป็นตัวจริงเป็นหลักมาแล้วนะไม่มีสำรองเลยนะครับ พอเรามาส่องทางด้านรายชื่อนักเตะเชลซีนะครับแต่ละคน นี่จากประมาณนี้นะครับใครยิงเยอะสุดดูกัน ก็จะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงนะครับมิคาโลมูริกยี่สิบเอ็ดประตูนะแต่ว่าถ้านับการลงสนามเนี่ยมิคาโลมูริกเนี่ย ทำผลงานได้ดีกว่าเพราะว่าการลงสนามเขาน้อยกว่าทางด้านไลสเตอร์ลิงนะตัวจริงแค่สิบนัดนะครับสิบสำรองสิบหกนัดแต่ว่ายิงได้ถึงยี่สิบเอ็ดประตูสามแอสซิสต์เลยนะครับ ผลงานโดยรวมทีมผมนะฮะ จะประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ได้ซื้อใครมาเพิ่มนะครับหลักๆก็เป็นการดึงตัวกลับมาซะมากกว่านะฮะก็เลยมาลองเล่นให้ดูในคลิปนี้นะฮะเผื่อจะเป็นแนวทาง ของใครๆหลายๆคนนะพี่อยากเล่นเชลซีพี่ขอแผนหน่อยแล้ววันนี้ก็ดูได้จากคลิปนี้เบื้องต้นนะครับเพราะว่า แผนบางครั้งเนี่ยผมก็จะลองดูว่าเฮ้ยถ้าเราปรับมาตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ไม่ไปปรับสไตล์การเล่นนักเตะก็คือปล่อยให้ไปวางเลยแล้วก็เล่นเลยแล้วก็ปรับพวกทางด้าน เอ่อ general นะครับทั่วไป การบุกแล้วก็กองหลังนะฮะส่วนมากผมจะปรับแค่การบุกอย่างเดียวนะในเกมนี้นะไม่ค่อยจะไปปรับพวกทั่วไปกับกองหลังเท่าไหร่เนี่ยจะปรับการบุกนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราปรับไปแล้วรูปแบบเกมมาตอนนั้นตอนเราเล่นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมกลางทีมใหญ่ที่เราเจอเนี่ยผลงานเป็นยังไงบางที แผนเดียวกันครับอาจจะเล่นกับทีมใหญ่ดีนะครับแต่พอเล่นกับทีมกลางทีมเล็กอาจจะไม่ดีก็ต้องคอยปรับคอยจูนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าขอให้เรามีแผน standard หรือแผนที่เราเริ่มต้นนะครับเล่นแบบนี้ แล้วก็มีแผนสำรองอย่างเช่นถ้าเราเล่นไปแล้ว เริ่มเกมมาแล้วรู้สึกเป็นรองก็ค่อยปรับนะครับหรือไม่ก็เล่นดีครึ่งแรกเนี่ย พอครึ่งหลังเราจะไม่ต้องปรับก็ได้กด play ไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดกลัวว่า ลองปรับแผนตอนพักครึ่งเลยก็ได้หรือว่าอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นการ ครึ่งแรกเล่นดี ครึ่งหลังก็จะไม่ปรับนะครับ แต่บางครั้งก็คือเล่นดีครึ่งแรกครึ่งหลังเล่นไม่ดีก็มีนะครับ <laughs> คือการว่าครึ่งแรกเนี่ยโอกาสยิงเยอะเลยนะครับแต่พอมาเล่นครึ่งหลังเนี่ย เราใช้แผนเดิมโอกาสยิงมันไม่ได้เยอะขึ้นบวกกับพอเปลี่ยนแผนไปแล้วมันก็สถิติการทำประตูก็ไม่ได้เยอะขึ้นก็ต้องคอยดูว่ารูปแบบเกมของเราเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะส่วนรายการ อื่นๆนะครับก็พวกฟุตบอลถ้วยนะฮะตอนนี้ ผมก็ได้เข้าชิงนะครับทางด้านฟุตบอลลีกคัพนะครับพบกับทางด้านแมนยูนะครับ ฟุตบอลถ้วยนี้ส่วนมากผมจะใช้พวกอ่าชุดสองลงแล้วก็เล่นแบบ quick play นะครับไม่ได้เล่นแบบ play game อะเนาะ แต่มีช่วงหลังรอบรองก็เล่นแบบว่า play game เหมือนกันนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับนิวคาสเซิลนะครับสำหรับเชลซีเพราะว่าเชลซีเขาไม่มีฟุตบอลรายการยุโรปให้เล่นนะครับมีแต่บอลในประเทศนะครับนี่ และนี่ก็คือการคุมทีมเชลซีล่าสุดของผมนะครับอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครที่เล่นเชลซีอยู่หรือเป็นแฟนเชลซีอยู่ หรือว่าเล่น Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่แล้วคุมเชลซีมีปัญหาในการเล่นเกมว่าจะใช้แผนอะไรดีแผนแบบนี้ทำไมมันไม่ดีเลยทำไมเชลซีเหมือนของจริงจังผลงานไม่ดีแบบว่าพรีเมียร์ลีกเลยแต่ก็ลองใช้แผนแบบผมดูก็ได้นะว่าเป็นยังไงก็ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปที่ผมทำได้เอ้ยพี่แผนพี่โอเคมากเลยแผนพี่มันไม่ดีเลยก็ประมาณนี้ก็ส่งกลับกันได้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์มาทุกคลิปที่ผมทำได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ